สวัสดีครับผมการเองครับ
สวัสดีครับครับผมขุนเขานะครับ
พบกับเราอีกแล้วนะครับเราจะมาตอบคำถามที่น้องๆถามมานะฮะอาจจะเป็นคำถามวัยรุ่นอะไรพวกนี้เพื่อที่จะช่วยให้น้องเนี่ยเคลียร์ตัวเองได้มากขึ้น
สำหรับคำถามในวิดีโอนี้เนี่ยบอกเลยว่าคลาสสิกมากๆคืออะไรครับน้องการ
คลาสสิกโคตรๆครับน้องกนภัทรนะครับถามมาว่าทำไมขี้เกียจง่ายจังตั้งใจขยันได้ไม่กี่วันกลับมาขี้เกียจอีกแล้วอยากรู้การ motivation ตัวเองหน่อยการ motivate ตัวเอง
โอ้โหตายแล้ว
ไม่แปลกครับผมก็ขี้เกียจ
ใช่ครับน้องถามผิดคนหรือถูกคนไม่รู้นะฮะเอาละเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับวิธีการกำจัดความขี้เกียจเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องยกตัวอย่างอะไรให้ฟังง่ายๆนะครับอันหนึ่งก่อนซึ่งพี่เคยพูดไว้ในวิดีโอทำยังไงถึงจะเลิกผัดวันประกันพรุ่งนะครับแต่ลองถามง่ายๆว่าน้องการครับพี่มีอะไรให้เลือก2อย่าง2 กิจกรรมให้เลือก
อืม ครับ ได้ฮะ อ่า
กิจกรรมที่1ครับน้องการก็คือ น้องเนี่ยเอามือมาแตะไว้ที่หนังสือเนี่ย1ครั้งนี่คือกิจกรรมที่1นะ
อ่าฮะ
กิจกรรมที่2ครับคือเดี๋ยวน้องการเนี่ยลงไปวิดพื้นให้พี่5ทีอ่ะน้องการเลือกทำอันไหนครับ
ถ้าตอนนี้ <laughs> แต่ easy
นี่คือทึ่งน้องทุกคนถ้าเกิดน้องต้องเป็นคนเลือกเหมือนน้องการเนี่ยรับรองว่าน้องก็ต้องเลือกอันที่ง่ายกว่าคงไม่มีใครบ้าลงไปวิดพื้นยกเว้นว่าน้องแบบฟิตจัดเป็น
อ่าฮะ
The Hulk มาเกิดใหม่เพราะอะไรรู้ไหมฮะนี่ keyword นะฮะจดได้จดนะฮะอันนี้สำคัญมากสมองของเราเนี่ยจะเลือกกิจกรรมที่ใช้พลังงานน้อยกว่าเสมอ
ครับ อือฮึ
กิจกรรมไหนที่มันใช้พลังงานเยอะนะครับมันจะไม่เอาอันนั้นเนื่องจากว่าสมองเนี่ยในยุคบรรพกาลตั้งแต่สมัยก่อนมาแล้วเนี่ยมันถูกสร้างมาให้เป็นอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าสมัยก่อนน้องการ
อืม
บรรพบุรุษเราเนี่ยพวกมนุษย์ถ้ำลิงนะครับวานอนสมัยที่เรายังเป็นพวกมนุษย์แบบนั้นอยู่นะฮะไม่ได้มีอาหารตลอดเวลา
อ่าฮะ
บางครั้งเนี่ยอาหารของเราเนี่ยจะขาดแคลนบางครั้งเนี่ยเราออกไปจะล่าสัตว์สัตว์ก็ไม่มีให้ล่าเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้เราเนี่ย
อืม
conserve หรือว่าประหยัดพลังงานได้เราจะเลือกอันนั้น น้องการจำไว้ว่าสมัยก่อนเนี่ยพวกมนุษย์ถ้ำที่ขยันมากๆเห็นไอ้นี่ก็ตอกเห็นไอ้นี่ก็เหลาเห็นไอ้นี่ก็อยากจะทำนู่นทำนี่ใช้พลังงานเยอะ
ครับ
ปรากฏวันหนึ่งเนี่ยพอเขาต้องการจะหากินนะครับหรือว่าเพิ่มพลังงานให้ร่างกายเนี่ย ไม่มีอาหารแล้ว
อ่าฮะ
นึกออกป่ะแบบเข้าไปแบบไหนมีอะไรกินบ้างไม่ใช่เหมือนสมัยนี้โอ้โหของเต็มตู้เย็นจะล้นลงมาทับตัวเองตายอยู่แล้วนะครับสมัยก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้น
อ่าฮะ
จะไปหาอาหารไม่มีอาหารกินเพราะฉะนั้นพวกมนุษย์ถ้ำที่ขยันมากๆตาย แต่พวกมนุษย์ถ้ำที่ขี้เกียจบ้างนอน
อืม
เนี่ยครับเฉยเปื่อยเหมือนที่น้องหลายคนทำกันอยู่เนี่ยพวกนี้รอดนะครับนี่คือ
อ๋อมันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการตั้งแต่โบราณเลย
ทุกอย่าง ทุกอย่างชาลส์ดาร์วินทุกคนคงรู้จักนะฮะไม่ใช่ปู่พี่นะฮะเป็นนักชีววิทยา
ชาวดาวิคน เอาคนที่ปลูกถั่วอะไรนะ
คน ไม่ใช่ นั่นเกรเกอร์แมนเดลชาลส์ดาร์วินเป็นคนที่คิดทฤษฎีวิวัฒนาการนะครับ จริงๆมีอีกหลายคนแหละ
อือฮึ
แต่เขาเป็นคนที่เขียนมันออกมาเป็นรูปร่าง เขาบอกว่า nothing makes sense in light of evolution แปลเป็นไทยคือไม่มีอะไรที่ make sense หรือเข้าใจได้ ถ้าไม่คิดถึงวิวัฒนาการ เพราะฉะนั้นน้องต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าสมองมันจะพยายามประหยัดพลังงาน ถ้าน้องเอาโจทย์ 2 โจทย์มา โจทย์หนึ่งใช้พลังงานเยอะ โจทย์หนึ่งใช้พลังงานน้อย มันจะเลือกโจทย์ที่น้อยก่อนเสมอ อย่างเช่น
อือฮึ
ระหว่างทำรายงานส่งอาจารย์ส่งครู อันนี้คือใช้พลังงานเยอะนะครับ สมองเวลาต้องทำรายงานเนี่ยใช้พลังงานเยอะมาก สังเกตน้องการเคยเห็นไหมเวลาเรานั่งคิดอะไรอยู่หรือนั่งทำอะไรอยู่คิดเยอะๆเนี่ยหิว
ครับ
เห็นไหม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
คิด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 หิว เพราะอะไร เพราะว่าสมองใช้พลังงานเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าน้องบอกว่าต้องทำรายงานส่งอาจารย์ปุ๊บเนี่ย สมองมันจะไม่เอาไม่ไหวเยอะไป แต่ถ้าเกิดน้องอีกตัวเลือกหนึ่งคือเล่นเกม
อ่าฮะ
เล่นเกมเนี่ยส่วนใหญ่จะคิดน้อยกว่าทำรายงาน เพราะว่ามันสนุกเล่นอะไรเงี้ยเล่น
อ่าใช่ใช่
.a ตี dot มันไม่ต้องคิดมากครับน้อง ใช้พลังงานอย่างมากก็ 50 แคลอรี่ ในขณะที่ทำรายงานส่งอาจารย์เนี่ย200 น้องการ
200กิโลแคลอรี่อ่าอ่า
สมมุตินะฮะสมมุติ 200 สมองจะเลือกอันที่ใช้แคลอรี่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่น้องจะเอาไปใช้ได้ตลอดวิธีที่ดีที่สุดคือ น้องต้องหลอกสมองตัวเอง เงียบ
ยังไงพี่
หลอกสมองตัวเองทำยังไงน้องการคืออย่างนี้อย่าคิดว่าต้องทำรายงานส่งอาจารย์
ยังไงครับ
แค่คิดว่าจะทำรายงาน 10 บรรทัดพอ
อ๋อ หลอก
หลอกมันหลอกมัน
หลอกหลอกโอเคโอเค
ถูกต้องบอกว่าเฮ้ยแล้วอันนี้ได้ผลจริงนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะพี่เอาไปทำมาแล้วกับคนที่ทำปริญญาโทปริญญาเอกกับตัวเองมาแล้วนะครับ จนเรียนนะครับ แล้วก็นะครับเกรดเกิดก็ดีตลอด เพราะว่าไม่ใช่เพราะเป็นอัจฉริยะอะไรถึงแม้ ผมจะดูค่อนข้างไอคล้ายไอน์สไตน์
ครับ
เกรดเนี่ยได้ดีตลอด เพราะอะไรเพราะว่าหลอกสมองตัวเองได้ ไม่บอกครับไม่เอาไม่เอาแบบทำรายงาน
อ่า
สมองมันโอ้เหนื่อยไม่เอาเล่นเล่นเกม เล่นไลน์เล่นอีเมลเช็ค
อ๋อ
Facebook ลงรูปดีกว่า
อ่าอ่า อย่างเช่นสมมติว่าผมจะไปฟิตเนสผมก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยไปเดินส่องสาวเล่นๆแถวๆนั้นแล้วกันอะไรอย่างงี้
ถูกต้องอะไรก็ตามที่ทำให้เราเนี่ยสมองเราคิดว่าใช้พลังงานน้อย พี่ถึงขนาดบอกตัวเองเลยว่าไม่ต้องตื่นมาวิ่ง เพราะตอนบอกตื่นมาวิ่งไม่เคยได้ตื่นมาวิ่งสักวันหนึ่ง
อืม แค่คิดก็เหนื่อยแล้วพี่แค่คิดก็
<laughs> เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าจะตื่นมาวิ่ง
ครับ
พี่ใช้วิธีอย่างนี้แล้วสามารถจะตื่นมาวิ่งได้ติดต่อกันจนตอนนี้นะครับโอ้โหซิกแพคนี่มีนะฮะ
เฮ้ย ใช้ยังไงฮะบอกหน่อยบอกหน่อย
วิธีการคืออย่างนี้ พี่คิดว่าจะตื่นมาแล้วเปลี่ยนชุดกีฬาที่ไม่คิดต่อจากนั้นเลย
อ๋อ
แล้วมีแฟนคลับแฟนหนังสือคนหนึ่งเนี่ยเขาเอาไปทำเป็นผู้หญิงนะครับเป็นเภสัชเขาเอาไปทำแล้วได้ผลจริง
ครับ
คือเขาเนี่ยใส่ชุดกีฬานอนเลยน้อง <laughs> คนบ้าแต่ว่า
อ่า
พอเขาใส่ชุดกีฬานอนเนี่ย <coughs> เขาบอกว่าเขาจะออกไปยืนหน้าบ้านตอนเช้า
ครับ
ไม่บอกว่าจะออกไปวิ่ง
อ๋อแค่ยืนหน้าบ้านเดี๋ยวสถานการณ์มันพาไปเอง
มันจะพาให้ตัวเราวิ่งไปยืนหน้าบ้านยืนเสร็จ
ยืนเสร็จจะไปนอนมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหม
มันไม่ไหวใช่ไหมน้อง คือมันไม่มีใครที่ไปยืนหน้าบ้านแล้วมันจะแบบพาตัวเองไปนอน
อ่า
ถ้าน้องยังไปยืนหน้าบ้านใส่ชุดกีฬาทำโปรตีนเช็ค
อ่า
แล้วยังกลับไปนอนอีกน้องสมควรตายพูดเล่นพูดเล่นไม่ใช่ไม่ใช่น้องสมควรพิจารณาตัวเองใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าน้องสามารถจะหลอกตัวเองไปได้ทีละนิดการบ้านเยอะใช่ไหม100
อ่า ครับ
ข้ออย่าบอกตัวเองต้องทำการบ้าน100
อ่าฮะ
ข้อ10 หน้าทั้งหนังสือห้ามบอกตัวเองบอกตัวเองแค่1หน้าแล้วเชื่อไหมว่าถ้าน้องอ่าน1หน้าปุ๊บน้องจะอัตโนมัติหน้าที่2หน้าที่3มันจะไปเองเพราะสมองชอบทำสิ่งที่ทำอยู่แล้วให้เสร็จ
อืม อืม อื ม อ่าฮะอ่าฮะ
น้องพี่จะให้ตัวอย่างสุดท้ายไปก่อนจะจบคลิปว่าน้องการครับน้องการเคยกินข้าวเนี่ยแล้วแบบอิ่มแล้วนะแต่มันจะหมดจานอะแล้วน้องอยากกินต่อให้หมดเคยไหม
ครับ อ่าอ่า เคยฮะเคย
เคยใช่ไหมทุกคนเคยกินอยู่แล้วแบบโห
อีกนิดเดียวอ่ะอีกเดียวอ่ะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทั้งที่
เออเออ
อิ่มจะตายโหงแล้วแต่อีกนิดเดียวกิน
เออ อ่าอ่าอ่า
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไป
สุดท้ายกินหมด
กินหมดแต่ถามว่าถามอันนี้น้องคิดดีๆนะฮะถ้าน้องอิ่มแล้วในจานไม่มีข้าวอยู่แล้วมีคนมาถามน้องว่าน้องจะเติมข้าวอีกไหมน้องจะบอกว่าไม่ถูกไหมเพราะอิ่มแล้วไง
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ถ้าอยู่ในจานน้องดันกินอยู่ในจานอิ่มแล้วกินแต่พอมันอยู่ในหม้อทำไมอิ่มแล้วไม่เดินไปตักต่อเพราะสมองของเรามันมักจะอยากทำสิ่งที่ค้างอยู่แล้วให้เสร็จมันมีเอฟเฟกต์อันนึงภาษาอังกฤษเรียกว่า Zeigarnik effect สมองจะพยายามทำสิ่งที่ทำอยู่แล้วให้เสร็จ
อือฮึ
สมมุติว่าน้องเล่นเกม
อืม
น้องดูซีรีส์อันนี้จะคลาสสิกมากน้องดูซีรีส์
อ่าซีรีส์ ใช่ฮะ
น้องการดูซีรีส์ไหม
ดู
เคยไหมว่าดูซีรีส์เนี่ยต่อให้ยังไงเนี่ยต้องดูให้จบ
ติดชิบหายเลยพี่ผมดูตั้งแต่5
แต่ไม่
ทุ่ม เสร็จตีหนึ่งปุ๊บเชื่อไหมอีกตอนเดียว
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นน้องติดซีรีส์แล้วน้องต้องดูให้จบฉันใดถ้าน้องสามารถจะเริ่มพาตัวเองไปอยู่ในสภาพที่เกือบจะออกกำลังเกือบจะออกกำลังแล้ว
ครับ อ่าฮะ อ่า
สมองจะพาน้องจนออกกำลังจนเสร็จหรือถ้าน้องพาตัวเองไปอ่านหนังสือได้แค่หน้าเดียวหรือ2หน้าสักพักหนึ่งสมองน้องจะพาตัวเองไปอ่านจนจบบทหรือทำรายงานจนจบได้เองพี่ใช้วิธีนี้มาแล้วมีคนมากมายเอาวิธีนี้ไปใช้มาแล้วและได้ผลจริง
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อืม ได้ผลด้วย
จำไว้นะครับน้องทำทีละนิดภาษาจิตวิทยาเขาเรียกว่า chunking chunking แปลว่าการแบ่งจำไว้ว่าฝันต้องใหญ่แต่วินัยต้องเล็กนี่เป็นคำที่พี่ใช้เป็นคำคล้องจองอันน่ะหล่อไหมฮะ
หล่อ ครับ
เพราะฉะนั้นน้องจะสามารถจะกำจัดความขี้เกียจได้แน่นอนถ้าใช้วิธีแบ่งทำทีละเล็กและหลอกสมองตัวเองให้ได้ผลสำหรับวิดีโอนี้พี่มีให้เท่านี้นะครับนะ
โอ้โหสุดยอดครับผมขอบคุณความรู้ดีๆจากพี่ภูมากนะครับแล้วก็ขายของไหมพี่ <laughs> เอามาอันนี้คือหนังสือที่เขาเขียน
ได้ อ่ะขายของมีขายของด้วยอ่ะ อ๋อครับ
ครับมีตังค์เหลือๆก็ไปซื้อได้
มีตังเหลือคือจริงๆเรื่องไอ้ chunking เรื่องทุกอย่างเนี่ยมันก็อยู่ในหนังสือนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบละเอียดกว่าสมองเศรษฐีเนี่ยจะเป็นอันที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองแล้วก็พี่ตั้งใจทำเต็มที่นะครับทุกอย่างที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิมเนี่ยมันถูกใส่ไว้ในนั้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ มีอะไรเนี่ยอยากจะถามพวกเราก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตอบไม่ทัน ก็ไปดูที่ channel ของพี่ขุนเขาได้ชื่อว่าขุนเขามีคำตอบหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่รู้หรือมีเทคนิคเนี่ยก็คอมเมนต์กันเองก็เราอาจจะตอบไม่ทั่วถึงแต่ว่าจะพยายามนะครับยังไงกดติดตามเราไว้ด้วยแล้วก็คลิปหน้าสนุกแน่นอนเป็นเรื่องของ
ขอบคุณครับ แน่นอน
เรื่องของอะไรพี่
ไม่รู้ครับพี่กำลังจ้องกล้องแล้วพยายามนึกอยู่แล้วนึกไม่ออกครับไปติดตามเอาเองนะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ
บ๊ายบายครับ
อ๋อเรื่องโรคซึมเศร้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ